มาครับผมวันนี้พี่แมนมาทดสอบความแม่นกันที่สนามยิงปืนราชนาวีบางนา วันนี้พี่แมนจะลองเป็น 9 มม คล็อก 19 Gen 5 นะครับกระสุน 25 นัด แล้วก็เป้า 2 เป้าครับผม ส่วนที่สนามเขาจะมีหูฟังให้นะครับกับแว่นตา หลังจากเรียนจบรอดอปี 5 นะครับก็ไม่ได้ทดสอบอีกเลยวันนี้มีโอกาสแล้วมาจัดสักหน่อย ที่นี่เขาจะมีครูฝึกนะครับคอยแนะนำวิธีการเล่นวิธีการยิงวิธีการเล็งต่างๆครับผมพร้อมกับจอมอนิเตอร์ด้านซ้ายเลยครับผมมาพร้อมกันแล้วจัดกันเลย ซึ่งถ้าเป็น beginner นะครับครูฝึกเขาแนะนำให้อยู่ที่ระยะ 5 เมตรนะครับ อันนี้พี่แมนก็ทดสอบ 10 นัดนะครับตรงกลางเท่านั้น อันดับต่อมาเป้าสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ อันนี้พี่แมนใส่ไปทดสอบ 5 นัดครับผม มีพลาดเป้าบนไป 1 เม็ดนะครับนี่ จากนั้นครูฝึกก็จะเปลี่ยนเป้าเป็นเป้าวงกลมตัวนี้นะครับนี่ระยะ 5 เมตรพี่แมนบอกอยากทดสอบฝีมือตัวเองไป 10 เมตรเลยครับผม มาดูกันว่าจะโดนสักเม็ดไหม อันนี้ส่วนตัวผมกอคลิปนะครับ ปกติจะยิงช้ามากนะครับ ต้องตั้งสมาธิแล้วก็เล็งนะครับ แล้วก็ค่อยๆยิงครับผม challenge ตัวเองใหม่นะครับ 2 เม็ดสุดท้ายขอยิงระยะ 15 เมตร สรุปยิงโดนขอบเป้านะครับ เม็ดที่ 2 ไม่ติดนะครับ เพราะว่ามันด้าน ส่วนใครที่อยากจะมานะครับก็มาได้เลยนะครับ แต่อย่าลืมพกบัตรประชาชนมาด้วยนะครับ เพราะว่าเขาต้องลงทะเบียนที่นี่เปิดตั้งแต่9โมงถึง3โมงครึ่งนะครับ และนี่ผลงานของพี่แมนก็ผมมาดูกันเลย ว่าจะโดนสักกี่เม็ดอันนี้ระยะ 5 เมตรนะครับ เป้าตรงกลาง 10 เม็ดโดนหมดเลยนะครับ 1 2 นี่นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค 5 เม็ดนี่ครับพลาดไปเม็ดหนึ่งแล้วอันนี้ระยะ 10 กับ 15 นะครับ โอ้โห โดน 8 สูงสุดนะครับ 8 2 เม็ดแล้วก็นอกนั้นไม่โดน แล้วก็โดนขอบ 1 เม็ดครับผม